สาธุขอให้น้ำมนต์ไล่อีผีร้ายออกไปจากห้องด้วยเถอะค่ะ ค่าเช่าห้องก็ไม่ช่วยจ่าย นี่นี่นี่แน่ นี่แน่ ออกไป ให้มันอยู่ไม่ได้ กวนนักใช่ไหม หน้าด้านหน้าทน อยู่หยุดได้ ปิดทีวีกู เสนียดที่สุด โอ้ย นี่ เอาให้มันทั่วทุ่มท่วม เอาให้มันช่ำๆช่ำๆโอ้ย นี่นี่ เอา มาแล้วเหรออีตัวดีนี่
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยแสบแสบโอ๊ยร้อนโอ๊ย
นี่เจ็บแล้วสิ นี่แน่
โอ๊ย
นี่แน่
แสบโอ๊ยแสบแสบโอ๊ยอย่าแสบโอ๊ยร้อนโอ๊ย
นี่แน่ นี่
อย่าอย่าโอ๊ย
ไปเลย
ไม่เห็นจะร้อนเลย
ไม่สกอยได้ไงอะ
น้ำมนต์คนบาปปะเนี่ย
น้ำมนต์คนบาปอะไรวะ นี่น้ำมนต์เจ็ดป่าช้า วัดพระเตลิด ขนาดพระเองเตลิดผียังแกก็ต้องออกไปสิวะ ออกไป เอ้ย ออกไป
คุณรู้สึกอะไรไหม
เอ้ย ไอ้ผีสีผมแพ้นะป้าปา เฮ้ย เอ้ย ออกไป